มา สับงัด สับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหกัดไม่โดน มานี่ โดนมานี่เลยสับ โดนสับ สับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผม Chen คนล่าฝันวันนี้ผมพามาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะ วันนี้ผมตั้งใจจะมาตีจิบชะโดนะครับ ตีจิบชะโดผิวน้ำนะ จะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปตามชมกันเลยครับเพราะ FC เนี่ยอยากชมคลิปชะโดนะผมก็ ตั้งใจตีจิบชะโดอย่างเดียวเลยวันนี้ไป จะไปตามชมกันเลยจะมีผลงานให้ชมมากน้อยแค่ไหนเช้าๆแบบนี้มีลุ้นนะครับแต่ต้องรอให้ลมนิ่งกว่านี้นิดนึง ไปลุย โอ้ยกัดไม่โดนท่านผู้ชม ไกลไปหน่อยนะใกล้ๆเลยโอ้โห มันใกล้ไปหน่อย คว้าแบบ ขันจะหลุดมือเลย เอาไหม ไม่โดนโอ้โห โดดกัดเลยนะผู้ชม ไม่คิดว่าจะขึ้นมากัดเลยนะลงเร็วไปแล้ว โอ้โห เกือบไปแล้ว ดุจัด โอ้โห เอาไหม มาแล้วมาแล้ว ตามมากัดตามมากัดท่านผู้ชม มานี่ โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ ไซส์ไม่ใช่เล็กๆตัวเนี้ย ไซส์ตึงๆเลยครับตัวเนี้ย สายดึงเรือ โอ้โหดึงเรือไปเลยท่านผู้ชม สายดึงเรือ สุดๆอะ แรงดีจัด ไซนี้อย่างมัน วางยาตัวเองซะอีก มานี่ซะดีๆโอ้อ้วนมากกับตัวนี้ท่านผู้ชม เรียบร้อย โอ้โห ตามมากัดนะอ้วนตุ๊บเลยครับ ตึงๆ โหตัวนี้ผมดัก ค่อนข้างไกลเลยนะเพราะเราตีทำระยะไกล โอ้โหคันที่ใช้ โทมาน่าฮาร์วาร์ดเบส แล้วก็ตัวนี้ผมใช้เบ็ด 12-25 นะ แล้วก็รอกเนี่ยเป็นของโอกุมา เซมา ODT รอบ 7.2 ตีไวตีไกลตีลื่น สาย PE เนี่ย เป็น PE GMAX ถัก 8+1 PE 3 นะ ทำระยะได้ดีนะครับ แล้วก็สายฟูโรคาร์บอน 60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ GMAX โอ้โห เดี๋ยวมาดูไซส์กันท่านผู้ชม อ้วนๆเลยตัวเนี้ย ไซส์ต้องมี 4-5 โลตัวนี้ ดูนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่เลยกัดเหยื่อตัวนี้เลย เพนซิลชโดจัมโบ้ของผมเองนะ ของค่ายเชลัวนี้ ตัวนี้เป็นงานไม้ปั๊มฟอยนะมีเสียงนะครับ ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัว ตัวเบ็ดเนี่ยแกะกล่องตีได้เลย split ring คมตัวเบ็ดคม split ring แข็งนะ โอ้โหเพนซิลชโดจัมโบ้มันต้องสายนี้ เย้ โอ้โห กัดได้สะใจมากก็ลมเพิ่งนิ่งเพิ่งแบบ นิ่งให้นิดนึงนะแต่ก็ยังไม่ถึงกับสนิท กัดมา 2-3 ตัวละไม่โดน ตัวนี้โดนจนได้โอเค ฝากผลงานไปด้วยครับเพนซิลชโดจัมโบ้ โอเคถ่ายรูปครับ ไม่โดนโอ้โห อย่างใหญ่เลยท่านผู้ชม โอ้โห โดดกัดทั้งตัวยังไม่โดนอีกอะ ขนลุกเลยตัวเนี้ย โอ้โห เสียดายเอาไหม มาแล้ว สับงัด สับมัน กัดสะใจมากตัวนี้ โอ้โห ตามมากัดเต็มๆเลยนะครับ โอ้โหโดดไปกระพงเลย มันติดเชื้อกระพงมาเหรอ กัดแบบสะใจเลยตัวเนี้ย แรงดีครับชะโดจิบ มานี่ สะบัดสะบัด สะบัดเก่งนะเราอะโดดนอกโดดเก่งยังสะบัดเก่งอีกเหรอ โอ้โห ชะโดจิบแรงดิมาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม อึ๊บโอ้โห สายตึงๆอีกแล้ว สุดยอด นี่เลยคันโทมาน่าฮาร์วาร์ด เบส รอก โอกุมาเซมาโอดีที สุดๆ ตีไวตีไกลตีลื่น นี่เลย ดูไซส์กันท่านผู้ชมไซส์ตึงๆ กัด เพนซิลชโดจัมโบ้นะของผมเองนะเป็นงานไม้ปั๊มฟอยล์ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัว ตัวเบ็ดเนี่ยมาแบบนี้เลย split ring แข็งเบ็ดคม ทะลุทะลวง แกะกล่องตีได้เลยนะ เพนซิลชโดจัมโบ้ สุดยอด มาอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชมตีไปเคาะยั่วๆหน่อยเดี๋ยวพุ่งกัดเอง โอเค ชมแต้มต่อไปถ่ายรูปกันครับ โดดซับมานี่มานี่เลยดูดเลยตัวเนี้ย พุ่งใส่เลยนะ โอ้ยแรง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  โอ้โห กด แรงดีเหรอ โอ้โหหลุด ใส่ดีด้วยหลุดอีกแล้ว โอ้โหไซส์อย่างดีอะสะบัดไม่ไหวเลยนะท่านผู้ชม เอาไหม โอ้โหกัดไม่โดน โอ้โหกัดไม่โดน มานี่ ตามมาตามมากัด ตามมากัดตามมากัด ของอร่อยละสิ โอ้โห ของอร่อยก็อย่างนี้สิ ดุดุดุ ดุจัด อันนี้ ใส่รับแขก ใส่รับแขกท่านผู้ชม ตามมากัดเลย มาอีกหนึ่งแต้มโอ้โห มาแล้วอีกหนึ่งแต้มท่านผู้ชม เหยื่อที่ใช้เพนซิลชโดจัมโบ้ ของค่ายเชนรวงผมเอง งานไม้ปั๊มฟอยล์ลวดหนา1 มิล เส้นเดียวตลอดตัว ตัวเบ็ดเนี่ย ความแข็ง 4x แกะกล่องตีได้เลยมาแบบนี้เลยนะโอเค จะโดนจิบผิวน้ำ ไปเดี๋ยวชมกันต่อ โดนมานี่เลยสับ จิบเหรอ รู้จักไหมเพนซิลชโดจัมโบ้ ใส่รับเขก อันนี้ มาแล้วท่านผู้ชม สายรับแขก นี่เลยคันที่ใช้นะ ลาพาร่าแบ็กทันดอทแมกนัมเวท 12-25 นะครับ เซนดีเซนไวน้ำหนักเบานะ แล้วก็ รอก G-Max กัปตันนะครับ สาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 3 สายฟูโรคาร์บอน60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max นะชุดนี้ที่ตีจิบ ผิวน้ำ สายรับแขก ตีไปก็เคาะ ช้าเคาะเร็วเคาะช้าเคาะเร็วสลับกันนะ ยั่วๆมันหน่อย นี่เลยเหยื่อที่ใช้เพนซิลชโดจัมโบ้ ของผมเองนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ปั๊มฟอยล์นะมีทั้งหมด5สี ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัวตัวเบ็ดเนี่ยความแข็ง 4x สปิดลิงใหญ่ แข็งแรงทนทาน แกะกล่องตีได้เลยตัวเบ็ดมาให้แบบนี้เลยนะเพนซิลชโดจัมโบ้ โอเค จะชมแต้มต่อไปครับ เย้ สับ มานี่เลย ตามมากัด แรงแรง แรงเหรอ แรงเหรอ สะบัดดีจังเลยนะเนี่ย ใส่กำลังดื้อเลย มานี่ โอ้โห เจอทีเด็ดเข้าไป นี่เลยเราคันลาพาร่าแบ็คทันดอทแมกนัม แล้วก็รอก G-Max กัปตันนะครับสาย PE G-Max ถัก 8+1 PE 3นะสายฟูโรคาร์บอน 60 ปอนด์เป็นฟูโรคาร์บอน 100% ของ G-Max มาแล้ว ชะโดจิบ อีกหนึ่งแต้ม ร้อนๆก็กัด นี่เลยมาอีกหนึ่งแต้ม เหยื่อที่ใช้นะเพนซิลชะโดจัมโบ้นะครับตัวนี้เป็นของผมเองนะงานไม้ปั๊มฟอยล์ลวดหนา1 มิลเส้นเดียวตลอดตัว ตัวเบ็ดเนี่ยความแข็ง 4x เบอร์ 1/0 แกะกล่องตีได้เลย สุดยอดมีทั้งหมด5สีนะท่านผู้ชมเพนซิลชะโดจัมโบ้ ชะโดจิบผิวน้ำ โอเค ตามชมแต้มต่อไปครับ ครับวันนี้ก็พอได้สนุกนะครับกับผลงานชะโดจิบผิวน้ำนะตามที่ FC ขอมาเลย ก็พอได้มันนะครับหลุดบ้างได้บ้างขัดไม่โดนก็เยอะนะท่านผู้ชม ก็กำลังดุเลยครับช่วงนี้นะ เดี๋ยวพบกันใหม่ทริปหน้าตอนนี้ฝนกำลังจะมาละตอนนี้ก็5 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับบ้านละขอบคุณ อุปกรณ์จาก G-Max โทมาน่านะครับแล้วก็ ลาพาร่า โอกุมานะ แล้วก็เหยื่อของผมเอง วันนี้เพนซิลชะโดจัมโบ้ โอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่ทริปต่อไป bye bye